นี่ค่ะพี่
ไม่มีแบงค์ย่อยเลยเหรอพี่ไม่มีทอนอ่ะ
ไม่มีเลยค่ะ
งั้นเอางี้เดี๋ยวพี่มาเก็บใหม่แล้วกัน ยังไงเตรียมเศษไว้ให้พี่ด้วย
ได้ค่ะ ขอบคุณนะคะ
นี่ยายเด็กฝึกงานมาวันแรกก็มาสายเลยนะ
เออขอโทษนะคะผู้จัดการแต่หนูก็มาถึงก่อนเก้าโมงนะคะ
ถึงจะเข้างานเก้าโมงแต่เธอก็ควรมาถึงก่อนสักครึ่งชั่วโมงนะ
แต่ตอนนี้เวลาก็เหลือตั้งสิบห้านาทีเลยนะคะ
แล้วนี่ยืนทำอะไรอยู่ได้อะส่งลูกค้าเสร็จก็ไปสินี่ก็อีกคนยืนเศร้าอยู่ทำไมอะหรือต้องให้ฉันเชิญเข้าไปทำงานก่อนถึงจะเข้าได้
ค่ะ
นี่คุณ พูดจาให้มันดีๆหน่อยได้ไหม กับน้องเขาก็เหมือนกัน น้องเขายังไม่ได้ทำอะไรผิดเลย
แล้วเธอจะยุ่งอะไรที่นี่บริษัทฉันฉันเป็นผู้จัดการฉันจะด่าเด็กคนไหนก็ได้
ใจเย็นๆก่อนนะครับผู้จัดการนี่ผมคุยด้วยดีๆนะครับผมไม่ได้หาเรื่องคุณสักหน่อย
ไม่ฉันไม่คุยกับวินกระจอกกระจอกแบบแกหรอก โอ๊ย
อีวัยรุ่นเซ็งว่ะ
นี่แกจะทำอะไรอ่ะ
ก็ไม่ได้เป็นไรอ่ะก็แค่วัยรุ่นเซ็งอ่ะ ว่าแต่เป็นไรหรือเปล่าเดี๋ยวผมช่วย
หยุดเลยอย่าเอามือสกปรกมาแตะฉัน
โอ้ คนอุตส่าห์หวังดีแค่จะไปช่วย
ฉันก็คิดว่าแกจะตบฉันซะอีก
เนี่ยเราตบคุณ ผมแค่จะไปดูรถ นู่น
อย่างแกเนี่ยนะจะดูรถ บริษัทฉันไม่ได้ขายรถของเล่นนะ ที่บริษัทฉันอะขายแต่รถแพงๆนะวินกระจอกแบบแกคงไม่มีปัญญาซื้อหรอก
รู้ได้ไงว่าวินอย่างผมไม่มีปัญญาซื้อ
คนอย่างแกนะจะซื้อรถราคาแพงๆนี่ หาซื้อมอไซค์ดีๆสักคันให้ได้ก่อนเถอะ
ผมก็เพิ่งรู้นะเนี่ย ว่าผู้จัดการที่เนี่ย ชอบดูถูกอาชีพคนอื่น
นี่ ดูถูกแล้วจะทำไมอ่ะ
นี่ หน้าที่การงานคุณก็ดีนะ แต่ทำไมถึงชอบดูถูกคนอื่นอ่ะ
ไม่ต้องมาสั่งสอนฉันหรอกนะแกมันระดับไหนอย่ามาเทียบเท่ากับฉันเลย
อ๋อ ครับคุณนาย ผมนี่เสียดายเนาะ ทำงานตำแหน่งก็สูง แต่ยังต้องให้วินมอเตอร์ไซค์อย่างผมมาสั่งสอนอยู่
นี่ออกไปเลยนะที่นี่ไม่ต้อนรับวินกระจอกกระจอกอย่างแก <laughs> เป็นแค่วินจะมาอวดฉลาดกับฉันเหรอ
ไปก็ได้เว้ย คนอะไรวะดูอย่างกับหมา บ้า
นี่ เธออะ
เออหนูเหรอคะ
ก็เธอนั่นแหละนี่ยายเด็กฝึกงานมานี่
ค่ะ
เธออะเอาขยะอันเนี้ยไปทิ้งให้ฉันหน่อย
ผู้จัดการกินเองแล้วทำไมไม่เอาไปทิ้งเองเหรอคะ
จะเถียงทำไมฮะฉันแค่ใช้แค่เอาขยะไปทิ้งแค่นี้มันจะตายหรือไง
ก็ได้ค่ะ
นึกว่าจะแน่
อ้าวน้อง
อ้าว
พี่เอง
แล้วพี่มาทำอะไรแถวนี้อ่ะ
นี่ลืมแล้วเหรอพี่มาเก็บค่าวินน้องแต่พี่ไม่อยากเข้าไปไปเจอผู้จัดการน้อง
โหหนูก็มีอะไร อ่ะนี่
ขอบใจนะ ว่าแต่ผู้จัดการน้องมาทำงานปะ
มาพี่ถามหาบ่อยขนาดเนี้ยแอบชอบผู้จัดการเหรอ
เปล่า ถามดูเฉยๆพี่ว่าจะมาซื้อรถสักแปดคันอ่ะ
พี่จะซื้อไปทำไมตั้งแปดคัน
พี่ว่าจะเอาไปเปิดอู่แท็กซี่อ่ะ
โอ้ งั้นพี่นั่งรอด้านในเลยเดี๋ยวหนูคุยกับพี่ผู้จัดการให้
โอ้คุยได้เหรอเมื่อเช้ายังโดนดุอยู่เลย
ไม่ต้องห่วงหรอกพี่เดี๋ยวหนูจัดการให้
ไม่ต้องไปแล้วมั้งมานู่นละ
ไม่ได้ ฉันไม่ให้เข้า
เออผู้จัดการนะคะเขาจะมาซื้อรถตั้งแปดคันเลยนะคะ
นี่ยายเด็กฝึกงาน แกดูคนให้เป็นหน่อยสิ สภาพเนี้ยนะจะซื้อรถตั้งแปดคัน อย่างโง่นักเลย
เห็นไหม พี่ว่าแล้วถ้าบริษัทนี้ไม่เปลี่ยนผู้จัดการ มีหวังขายรถไม่ออกแน่ ผู้จัดการภาษาอะไรชอบเหยียดลูกค้า
สภาพอย่างแกนี่กล้าเรียกตัวเองว่าลูกค้าด้วยเหรอ แหวะ
เออพี่ผู้จัดการนะคะพี่วินน่ะเขาก็จะซื้อรถไปเปิดอู่เลยนะคะ
อย่ามาทำตัวรู้ดีไปหน่อยเลยยีเด็กฝึกงาน
ผมว่าคนที่รู้ดีเนี่ยไม่ใช่เด็กฝึกงานหรอกนะครับ เพราะว่าขนาดเด็กฝึกงานมันยังรู้เลย ว่าอย่าตัดสินคนที่ภายนอก
นี่แกหลอกด่าฉันเหรอ อย่ามาลองดีกับฉันนะ ฮะ เป็นไง ได้สติขึ้นมาหรือยัง เป็นแค่วินมอไซค์กระจอกอะอย่ามาสะเอะกับฉัน
โอ้พี่ผู้จัดการทำเกินไปแล้วนะคะเขาก็เป็นคนเหมือนเราอ่ะ
เงียบไปเลยนะยี่เด็กฝึกงาน อย่ามาสอนฉัน กลับไปทำงานไป
ค่ะผู้จัดการ
ส่วนแกก็ไสหัวออกไปได้แล้ว จำเอาไว้ด้วยนะว่าแกเป็นใครและฉันเป็นใคร
ได้ แล้วผมจะจำไว้ว่าคุณเป็นใคร และคุณจะเสียใจที่ทำกับผมแบบนี้ ถอยไป
อ้าวนี่พี่วินไม่ใช่เหรอเนี่ย
ทำอะไรชักช้า แล้วนี่เสร็จหรือยัง ยังกล้ากลับมาอีกเหรอ และนี่ไปหาซื้อสูทดีๆมาใส่แบบเนี้ย คิดว่าฉันจะต้อนรับเข้ามาเหรอ ถึงต่อให้ใส่สูทยังไงอ่ะ เธอก็เป็นแค่วินกระจอกกระจอกอยู่ดีนั่นแหละ
คุณนี่มันยังไงเนี่ย ใส่เสื้อวินมาก็ดูถูกใส่สูทมาก็ยังจะดูถูกกันอีกเหรอ
นะ แกบอกจะซื้อรถไม่ใช่เหรอ นะ ขอดูเงินหน่อยสิ
เงินน่ะผมไม่มีหรอก ผมก็แค่อยากรู้ว่าพนักงานที่นี่จะทำไงถ้ามีวินมอเตอร์ไซค์มาซื้อรถแปดคันน่ะ
กระจอกดีแต่ปาก สุดท้ายก็ไม่มีปัญญาซื้อ
เอ้ยใจเย็นๆค่ะผู้จัดการฟังเขาพูดให้จบก่อนไหมคะ
ไม่อะฉันไม่ฟังอะไรทั้งนั้นอะออกไปจากที่นี่ได้แล้ว ยัง ยังไม่ไปอีก
นี่ ใจเย็นก่อนสิคุณ ผมยังพูดไม่จบเลยนะ
ไม่ฟัง จะออกไปดีๆไหมฮะ
หยุดเดี๋ยวนี้นะ
แกกล้าขึ้นเสียงกับฉันเหรอฮะ กล้าขึ้นเสียงกับฉันเหรอ
หยุดเดี๋ยวนี้นะ ถ้าคุณแตะต้องตัวน้องสาวฉันแม้แต่นิดเดียวก็ ฉันเอาเรื่องคุณแน่
อะไรนะคะหัวหน้า น้องสาว
ใช่ค่ะหนูเป็นน้องสาวของเจ้าของที่นี่
ฉันรู้เรื่องหมดแล้ว เรื่องที่คุณทำตัวยังไงกับลูกค้า
แต่หัวหน้าคะ คนนี้เขาไม่ใช่ลูกค้านะคะ
นี่คุณแทนคะ เลิกเล่นบทเป็นวินมอเตอร์ไซค์สักทีอะค่ะ
โอ้ยกำลังสนุกเลยอะ
คุณแทนอะเขาเป็นหุ้นส่วนที่นี่
พวกคุณเล่นอะไรกันอะคนหนึงก็น้องสาว คนหนึงก็หุ้นส่วน อะไรกันเนี่ย
ผมว่าคุณเข้าใจผิดแล้วแหละ ผมไม่ได้ปลอมตัวเป็นวิน แต่อาชีพวินเนี่ยเป็นงานอดิเรกของผม อาชีพเนี่ยมันทำให้ผมเจอทั้งคนจนและคนรวย แล้วก็ทำให้ผมได้รู้ว่า คนที่ชอบดูถูกอาชีพคนอื่น มีอยู่จริง
เออขอโทษนะคะ ขอโทษที่ฉันเคยทำไม่ดีกับคุณเอาไว้ คือฉันไม่ได้ตั้งใจอะค่ะ
ตั้งใจงั้นเหรอ แล้วที่คุณสาดน้ำใส่หน้าผมเนี่ย แบบนั้นเรียกไม่ตั้งใจสินะ
ฉันไม่คิดเลยนะ ว่าคุณจะทำพฤติกรรมแย่ๆแบบนี้อะโดยเฉพาะกับหุ้นส่วนฉัน
ก็ฉันไม่รู้นี่คะหัวหน้า
ถึงจะรู้หรือไม่รู้เนี่ย คุณก็ไม่ควรทำแบบนี้กับคนอื่น ฉันขอไล่คุณออก
ไม่ได้นะคะหัวหน้า อย่าไล่ฉันออกเลยนะคะ ฉันไม่รู้จริงๆ
ทำไมจะไม่ได้ ในเมื่อคุณทำพฤติกรรมแย่ๆ แล้วก็ทำลายน้องสาวฉันด้วย เหตุผลแค่นี้เนี่ย พอหรือยัง ไปเถอะค่ะคุณแทน เดี๋ยวเราไปคุยเรื่องสัญญากันต่อดีกว่า
ก็ดีนะครับ เดี๋ยวผมจะได้เปลี่ยนจากวินมอไซค์ไปขับแท็กซี่แทน จะได้ไม่ต้องโดนคนอื่นดูถูกอีก